นี่คือการซ้อมกองลองกองไหมนองเ้อะขนาดน้เลยมื่อของก็ย่อมเลยแม่ ป่เอลเลดอหนักนิว่อันนั้นเทโบ้ร้อยอนนี้ร้อก้อนอ่ะเอ้โหนี่ี้ยก้อน่ะดเมย์อเมยวไม่อะอัลซัมซิตี้ดีไนี่ทด้สามดีลิตบา มาายกยกมาสองสองสองข้ามาข้ามาสุนัขข้ามายี่สิบไหนบ่เนี่ย ta bên thải lọc thải lọc đi, lên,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  đi lên. No no no. ไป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 

โอ้ดิบุ้นทบขนดเนี่ยเอาเอเอเขยายยาวเลยนี้ยเอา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 ขยายาวไูเลยเนี้ยใส่คนละข้างเลยกัได้๋ยวนี้เนีบ้านลองปอนะ